เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 25 หน้า 217 ถึง 221 อัคคิกสูตร ว่าด้วยผู้ถึงพร้อมด้วยไตรวิชชา สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในพระวิหารเวฬุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เขตพระนครราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแล อัคคิกะภารทวาชพราหมณ์ ปรุงข้าวปายาสด้วยเนยใส ด้วยคิดว่าเราจักบูชาไฟ จักบำเรอการบูชาไฟ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้ว ทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตในเวลาเช้า เสด็จไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ตามลำดับตรอก เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอัคคิกะภารทวาชพราหมณ์ ครั้นแล้วได้ประทับยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อัคคิกะภารทวาชพราหมณ์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนเพื่อบิณฑบาต ครั้นแล้วได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า พราหมณ์ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยไตรวิชชา มีชาติฟังคัมภีร์เป็นอันมาก ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชชาและจรณะ พราหมณ์นั้นควรบริโภคปายาสนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ผู้กล่าวถ้อยคำแม้มาก เป็นผู้เน่าและเศร้าหมองในภายใน อันความโกหกแวดล้อมแล้ว ย่อมไม่ชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะชาติ ผู้ใดรู้ปุพเพนิวาสะ และเห็นทั้งสวรรค์ทั้งอบาย อนึ่ง ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ เป็นมุนีผู้อยู่จบแล้วเพราะรู้ยิ่ง ผู้นั้นเป็นผู้มีไตรวิชชา ด้วยวิชชาสามเหล่านี้ ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้ถึงพร้อมแล้ว ด้วยวิชชาและจรณะ พราหมณ์นั้นควรบริโภคปายาสนี้ อัคคิกะภารทวาชพราหมณ์กราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ขอเชิญบริโภคเถิด พระโคดมเป็นพราหมณ์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราไม่พึงบริโภคโภชนะที่ได้เพราะการขับกล่อม ดูก่อนพราหมณ์ นั่นไม่ใช่ธรรมของผู้พิจารณาอยู่ พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมรังเกียจโภชนะที่ได้เพราะการขับกล่อม ดูก่อนพราหมณ์ เมื่อธรรมมีอยู่ ความเลี้ยงชีพนี้ก็ยังมี อนึ่ง ท่านจงบำรุงพระขีณาสพทั้งสิ้น ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ผู้มีความคะนองอันสงบแล้ว ด้วยข้าวน้ำอันอื่น เพราะว่าการบำรุงนั้นย่อมเป็นเขตของผู้มุ่งบุญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว อัคคิกะภารทวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปได้ฉะนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเถิดก็แหละท่านภารทวาชะได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้แล จบอัคคิกสูตรอรรถกถาอัคคิกสูตรในอัคคิกสูตรที่8มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้บทว่าอัคคิกะภารทวาโชได้แก่พราหมณ์แม้นี้ก็ชื่อว่าภารทวาชะเหมือนกันแต่โดยที่เขาบำเรอไฟ พระสังคีติกาจารย์จึงตั้งชื่อเขาอย่างนั้นบทว่าสันนิหิโตได้แก่อันเขาปรุงอย่างดีบทว่าอัฏฐาสิความว่าเพราะเหตุไรจึงยืนอยู่ในที่นั้นเล่ากันมาว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูโลกในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นพราหมณ์นี้ทรงพระดำริว่าพราหมณ์นี้ถือข้าวปายาตอันเลิศเห็นปานนี้เอาไปเผาไฟ ด้วยตั้งใจจะให้มหาพรหมบริโภคย่อมกระทำสิ่งที่ไร้ผลก้าวลงสู่ทางอบายเมื่อไม่ละลัทธินี้ก็จักทำอบายให้เต็มจำเราจักไปทำลายทิฏฐิของเขาด้วยธรรมเทศนาแล้วให้บรรพชาให้มรรคสี่ผลสี่แก่เขาเพราะฉะนั้นในเวลาเช้าจึงเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ได้ประทับยืนอยู่ณที่นั้นบทว่าตีหิวิชาหิได้แก่ด้วยเวทสามบทว่าชาติมาความว่าประกอบด้วยชาติที่บริสุทธิ์เจ็ดชั่วโคตรบทว่าสุตวาพหูความว่าฟังคัมภีร์ต่างๆเป็นอันมากบทว่าโสมังพุนเชยยะความว่าพราหมณ์กล่าวว่าพราหมณ์นั้นได้วิชาสามควรบริโภคข้าวปายาตนี้แต่ข้าวปายาตนี้ไม่ควรแก่พระองค์บทว่าเวทิความว่ารู้คือแทงตลอดด้วยปุพเพนิวาสญาณบทว่าสักคาปายังได้แก่เห็นทั้งสวรรค์ทั้งอบายด้วยทิพยจักษุบทว่าชาติขยังได้แก่พระอรหันต์บทว่าอภิญญาโวสิโตความว่าผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเพราะรู้ยิ่งบทว่าพรามโน ภวังความว่าพราหมณ์ขีณาสพผู้สมบูรณ์ด้วยชาติเช่นพระโคดมผู้เจริญนั้นตั้งแต่อเวจีจนถึงภวคพรหมไม่มีพระองค์ผู้เจริญนี่แหละเป็นพราหมณ์ก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วพราหมณ์ได้บรรจุข้าวปายาตเต็มถาดทองแล้วน้อมเข้าไปถวายพระทศพลพระศาสดาทรงแสดงอุบัติเหตุเกิดทรงห้ามโภชนะเสียจึงตรัสคำเป็นต้นว่าคาถาภิคีตังเมดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าคาถาภิคีตังได้แก่ขับกล่อมด้วยคาถาทั้งหลายบทว่าอโภชเนยยังได้แก่ไม่ควรบริโภคท่านกล่าวอธิบายไว้ว่าพราหมณ์ท่านไม่อาจให้อาหารเพียงทัพพีหนึ่งแก่เราผู้ดำรงอยู่ด้วยภิกขาจารวัตรตลอดกาลเท่านี้แต่บัดนี้เราประกาศพระคุณทั้งปวงแก่ท่านเหมือนคนหว่านงาลงบนเสื่อลำแพนดังนั้นโภชนะนี้เหมือนได้มาเพราะขับกล่อมฉะนั้นเราไม่ควรบริโภคโภชนะที่ได้มาด้วยการขับกล่อมบทว่าสัมปัสสตังพรามณะเนสธัมโมความว่าพราหมณ์ผู้ที่พิจารณาเห็นอรรถะและธรรมไม่มีธรรมเนียมนี้ว่าควรบริโภคโภชนะเห็นปานนี้แต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงรังเกียจสุธาโภชนะที่ได้ด้วยการขับกล่อมคือพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงขจัดออกซึ่งโภชนะที่ได้มาเพราะขับกล่อมบทว่าสัมปัสสตังพรามณะเนสธัมโมความว่าพราหมณ์เมื่อธรรมมีอยู่เมื่อบุคคลพิจารณาธรรมตั้งอยู่ในธรรมเลี้ยงชีพอยู่นี้เป็นความประพฤติคือนี้เป็นการเลี้ยงชีพว่าควรขจัดโภชนะเห็นปานนี้เสียแล้วบริโภคโภชนะที่ได้มาโดยธรรมเท่านั้นลำดับนั้นพราหมณ์คิดว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้ถึงคุณหรือโทษของพระสมณะโคดมแต่บัดนี้เรารู้คุณของพระสมณะโคดมนั้นแล้วจึงปรารถนาจะโปรยทรัพย์ประมาณ80โกฏในเรือนของเราลงในพระศาสนาก็พระสมณะโคดมนี้จะตรัสว่าปัจจัยที่เราถวายเป็นอกัปปิยะพระสมณะโคดมคงไม่ทรงตำหนิเราลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงส่งพระสัพพัญญุตญาณพิจารณาวาระจิตของพราหมณ์นั้นทรงพระดำริว่าพราหมณ์นี้กำหนดปัจจัยที่ตนให้แม้ทั้งหมดว่าเป็นอกัปปิยะความจริงกถาเกิดขึ้นเพราะปารภโภชนะใดโภชนะนั้นแลไม่มี กถานอกนั้นไม่มีโทษ ดังนี้ เมื่อจะทรงแสดงประตูแห่งการถวายปัจจัยสี่แก่พราหมณ์ จึงตรัสคำมีอาทิว่า อัญเยนะจะ ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า กุกกุจจัง วูปสันตัง ความว่า สงบความรำคาญเสียได้ด้วยอำนาจความคะนองมือเป็นต้น คำว่าอันเนนะ ปาเนนะ นี้เป็นเพียงเทศนา ข้อความนี้พึงทราบดังต่อไปนี้ ท่านจงบำรุงด้วยปัจจัยเหล่าอื่นมีจีวรเป็นต้นที่ท่านกำหนดว่าจักบริจาค ข้อนั้นเป็นเขตของผู้มุ่งบุญ ชื่อว่าคำสอนของพระตถาคตนี้เป็นอันท่านผู้มุ่งบุญ คือปรารถนาบุญตกแต่งแล้ว เหมือนพืชแม้น้อยที่หว่านลงในนาดี ย่อมให้ผลมาก ดังนี้แล จบอรรถกถาอัคคิกสูตรที่ 8